สวัสดีครับวันนี้จะมาพยากรณ์ดวงของเดือนมีนาคม 2560 นะครับ สำหรับชาวราศีพฤษภและก็ลัคนาราศีพฤษภนะครับ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ 16 พฤษภาคมถึง 15 มิถุนายนนะครับ ตนุลัคนาของท่านนะครับคือดาวศุกร์ได้โคจรไปเป็นอุดที่ราศีมีนนาน 4 เดือนทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นในช่วงนี้นะครับ เหมือนจะทำอะไรมักจะมีอำนาจนะครับเหมือนมีอำนาจมีวาสนามีบารมีนะครับเป็นที่น่านับถือนะ แล้วก็เป็นคนที่คอยมีคนคอย support คอยสนับสนุนมีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรือมีหน้ามีตาที่ดูดีแล้วก็มีความสง่าราศีมากขึ้นนะครับในช่วงระยะเวลานี้ และยังอยู่ร่วมกับดาวอังคารดาวคู่มิตรที่ทำให้ สองดาวนี้นะครับที่โคจรมาพบกัน ที่มาจากภพปัตตนิและ เรือนของคู่ครองทำให้ในเรื่องของการเซ็นสัญญาเอกสารและก็หุ้นส่วนนั้นนะครับจะมีคนคอยช่วยเหลือการอุปถัมภ์สนับสนุนมากขึ้นให้การยอมรับมากขึ้นในเรื่องของการงานมากขึ้น ส่วนอยู่ในเรื่องของการคู่ครองนะครับก็จะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลที่ดีนะครับ มีเพศตรงข้ามเข้ามาช่วยเหลือนะครับอุปถัมภ์ได้ดีแล้วก็เห็นอกเห็นใจมากขึ้นมี ทำให้มีกำลังใจดีขึ้นในเรื่องของมีลาภมีผลในเรื่องของเพศตรงข้าม มาช่วยเหลือแบบลับๆ หรือมีการ support นะครับในเรื่องของ เงินทองหรือการงานหรือว่าการช่วยเหลืออุปถัมภ์ต่างๆได้ในช่วงเวลานี้ และก็ อาจจะ มีในเรื่องที่ต้องระวังในเรื่องของดาวศุกร์ที่เป็นดาวประจำตัวของท่าน ได้แฝงมากับภพอริแต่ ไปอยู่ในภพที่ดีและก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของลาภผลรายได้ที่อาจจะสะดุดไปบ้างแต่ดาวทั้งสองเรือนอาจจะมีในเรื่องของการ สลับเรือนกับดาวเกษตรที่เป็นดาวพฤหัสบดีนะครับภพอริ ทำให้ ดาวทั้งคู่นั้นเป็นอนุเกษตรทำให้ในช่วงของเดือน นี้ท่านจะมีการในเรื่องของการพลิกแพลงแก้ไขสถานการณ์ได้หรือการกู้กับสถานการณ์ที่อาจจะเลวร้ายในเรื่องต่างๆสามารถ พลิกผันไปในทางที่ดีขึ้นได้แล้วก็มีสติปัญญาในเรื่องของการ แก้ไขปัญหาต่างๆผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะครับ ดาวพฤหัสบดีนั้นของ ท่านนะครับได้ไปตกในเรือนอริลักษ์นะครับทำให้อาจจะมีเรื่องบาดหมางกับผู้ใหญ่หรืออาจจะเป็นเรื่องไม่ลงรอยกับผู้หลักผู้ใหญ่มีการติเตียนของ ผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะติเตียนกับเราได้นะครับแล้วก็ต้องระวังผู้ใหญ่อาจจะจับตาเพ่งเล็งหรือว่าให้โทษภายหลัง แต่ว่า ภายหลังนะครับก็จะให้ความเมตตาปราณีนะครับช่วยเหลืออุปถัมภ์ได้ดีเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ายังไงดาวพฤหัสบดีก็เป็นดาวแห่งคุณธรรมมักจะมีการช่วยเหลืออุปถัมภ์ใน ที่ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะครับก็จะมีการช่วยเหลือได้ แล้วดาวพฤหัสนั้นยังส่งเกณฑ์นะครับไปถึงดาวอาทิตย์คู่มิตรทำให้ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนเบื้องหลังอย่างที่บอกนะครับได้ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีมีเกณฑ์ที่ส่งไปถึงกับดาวคู่มิตรทำให้ท่านนั้นผ่านพ้นอุปสรรคปัญหานะครับลุล่วงไปได้ด้วยดีทำกิจการใดก็จะสำเร็จแล้วก็คิดสิ่งใดก็จะ สามารถต่อยอดหรือว่าขยายมีความคิดสร้างสรรค์ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ประกอบกับดาวพระเกศสุริยาตนะครับในช่วงนี้ได้โคจรเข้ามาในราศีมังกรในภพสุภะของท่านทำให้ในช่วงนี้ของเดือนมีนาคม ท่านอาจจะได้ติดต่อสื่อสารและก็สัมพันธ์กับชาวต่างชาติหรือว่าอาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลนะครับได้เข้าไปร่วมพิธีกรรมต่างๆนะครับ อาจจะเป็นทางด้านศาสตร์โบราณหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ พิธีกรรมต่างๆในทางศาสนาพุทธศาสนาอย่างนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ เกี่ยวกับ ความเชื่อหรือว่าเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่จะ ปฏิสัมพันธ์ในเรื่องของศาสตร์ต่างๆได้นะครับในช่วงนี้มีการงานนะครับในช่วงนี้ ก็ จะดีนะครับต้องอาศัยในเรื่องของการพูดการเจรจาการสื่อสารมากขึ้นนะครับมีไอเดียในเรื่องของการคิดนะครับในเรื่องของการทำงานออกมาได้ดีมีหุ้นส่วนมีการลงทุนในเรื่องของการงานที่ดีมากขึ้นนะครับสำหรับเดือนนี้ ใครที่ชอบนะครับก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ